ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoom Sims Channel ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม The Sims สี่ อีกแล้วนะคะ กับภาคเสริมมนุษย์หมาป่า แล้วนี่ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่ หก แต่ว่าก็จะเริ่มเล่น Rags to Riches เป็น อี พี ที่หนึ่งอะนะคะทุกคน ก็ขอเรียกได้ว่าเป็น อี พี ที่ หก นั่นแหละนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในพื้นที่ที่โล่งๆกว้างๆนะคะ ก็คือน้องคนนี้ที่เราจะมาเล่นกันเนี่ย น้องชื่อว่าน้องลินดานะคะ นางก็มาใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่โล่งๆเตียนๆแบบนี้นะคะ แล้วเวลาตอนเนี้ยก็ประมาณแบบสองทุ่มแล้วค่อนข้างที่จะมืดตึ๊บเลย เออจริงๆเราย้ายมาอยู่ที่นี่คนเดียวเพราะว่าเราเติบโตแล้วเนี่ย แต่เราก็ลืมเอาหมาน้อยของเรามา ทุกคน คือเราแบบเอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่านางลืมมินนี่นะ นี่นะมินนี่ แล้วก็สามารถที่จะเรียกให้นางมาได้นะคะทุกคน แต่ก็ด้วยความที่เรามาใช้ชีวิตเป็น Rags to Riches เริ่มแรกเนี่ยเราก็เลยกะว่าเราจะมาใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็พอมีนั่นมีนี่มีนู่นปุ๊บอะแล้วก็ค่อยพาน้องหมาน้องมินนี่เนี่ยนะมาอยู่กับเราก็แล้วกันนี่นะทุกคนสภาพ หลังจากที่พอเราเรียกมาปุ๊บก็คือนอนเลยค่ะ และนี่คือท่านอนของน้องเขา งั้นเราก็คงต้องปล่อยให้น้องเขานอนไปเงียบๆนะ และสถานที่ตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองมูนวูดมิลเลยนะทุกคนคือใหญ่มาก แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะสร้างอะไรใหญ่ขนาดนั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขอดูรอบๆก่อนนะ ว่ารอบบ้านเรามีอะไรยังไงกันบ้าง ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงอะค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นประมาณสองทุ่มละ ตรงนี้ก็จะเป็น library นะคะ ที่เรามาอ่านหนังสือมาทำการบ้านทำอะไรอย่างงี้ได้ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ไอ้นี่เป็นมุมชอบเลยชอบมาก ซึ่งบาร์ตรงนี้มันไม่ใช่บาร์ธรรมดานะคะทุกคน คือมันจะมีชั้นใต้ดินด้วยนะ ชั้นใต้ดินมันจะอยู่ตรงนี้ที่เราก็เคยแบบวาร์ปลงไปละซึ่งมันก็ปังมากนะคะ ชั้นใต้ดินเนี่ย เออ เดี๋ยวเราจะมาบ่อยๆเลย โดยเฉพาะบาร์นะคะ เราชอบอะไรแบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะทุกคน แต่ก็จะมีในส่วนของลานประลองอะไรสักอย่างที่เราสามารถที่จะมาประลองกับมนุษย์หมาป่าตัวอื่นๆได้ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะมาดูชั้นใต้ดิน Underground ได้นะคะ ว่าชั้นใต้ดินเป็นอะไร ซึ่งพี่จาขอบของเราก็ได้มีการลงไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่นางก็ไม่ได้เจออะไรมากมาย นอกจากว่าเจอของบางอย่าง มันคือ Farmer Flower and Fruit นะคะ เป็น เป็นแพ็กเกจที่ deluxe หน่อย ที่แบบดูดี ดูล้ำค่า ดูมีมูลค่า ซึ่งพี่จาขอบของเราก็รักเราเนาะ ก็เอ็นดูเราอะไรเงี้ย ก็เลยแบบมอบของต่างๆให้กับเรา ซึ่งของพวกนี้นะคะทุกคน คือมันก็แบบติดตัวมา จริงๆแล้ว Rags to Riches มันควรที่จะเริ่มต้นที่แบบทุกอย่างคือศูนย์หมดเลย นอกจากเงินแล้วก็คือสกิล skill อะไรต่างๆ ก็คือศูนย์หมด แต่เราคิดว่าเราก็แบบอยากจะเล่นไปเป็นธรรมชาติของมันน่ะนะ ก็คือเราเป็นเด็กกำพร้ามาก่อนนะคะทุกคน เด็กกำพร้าที่มีครอบครัวคุณพ่อคริสโตเฟอร์ที่เขาเป็นมนุษย์หมาป่าเป็นจ่าฝูงเนี่ย เขาได้แบบเออมีการอุปถัมภ์เรา ก่อนอื่นนะ เราจะขอเก็บพืชพันธุ์ต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวของเราก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นของที่ค่อนข้างจะทำให้เรานั้นมีกินประมาณนั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้เราก็ศูนย์บาทไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็แบบหิวไหม ตอนนี้หิวไหม ก็ไม่ได้หิวมาก แต่ก็คือปวดฉี่นิดหน่อย แล้วก็ง่วงนอนเบาๆ เพราะว่าตอนออกมาจากบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรีบออกไปหน่อย ก็เลยแบบไม่ได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ ซึ่งเราก็ได้ต้นไม้หนึ่งต้นไปละ แล้วตอนนี้ไอหมาตัวนี้ก็คือมาอยู่กับเรา ไม่รู้ว่านางจะไปตอนไหนด้วยนะ คือเราก็ไม่ได้ add นางเข้ามาใน Family ด้วย เพราะว่ากะว่าเดี๋ยวเอาไว้ตอนที่เรามีที่นอนน้องหมาหรืออะไรที่แบบพร้อมดูแลน้องเขาอ่ะ ก็ให้มาอยู่ด้วย เอาจริงป่ะเพื่อให้มันสนุกอ่ะ เราจะขอ add นางเข้ามาในครอบครัวเลยก็แล้วกันนะทุกคน ก็เลือกเป็น add to family เลยนะคะ ตอนนี้นางก็มาอยู่ในครอบครัวของเราแล้ว ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรานะคะ น้องมินนี่ นางก็คงจะต้องมีชะตากรรมที่ไม่ต่างจากเราเลยนะ โอเค ตอนนี้เรามารอบๆเมืองละ ว่ามันจะมีอะไรที่แบบเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ ซึ่งมันค่อนข้างมืดแต่จริงๆน่ะนะ เราก็ยังพยายามพยายามเนาะที่จะต้องมาเก็บพืชพันธุ์อะไรต่างๆนานา แล้วไอ้พวกพืชพันธุ์ต่างๆ เราสามารถที่จะแกะออกจากซองมันได้เพื่อที่จะไปปลูกที่บ้านใช่ปะโอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ซึ่งเราก็ได้มีการเก็บเกี่ยวต้นอะไรมาสักอย่างนะ เป็นต้นเฉพาะของภาคเสริมมนุษย์หมาป่าเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งก็จะเป็นต้นที่ค่อนข้างจะหาง่ายในเมืองนี้นะทุกคน เอาละเราก็ได้มาประมาณสามดอก เราก็เดี๋ยวเอามาปลูกที่บ้าน ซึ่งเราก็คงจะต้องเอามาโยนโยนวางวางๆแต่ด้วยความที่พื้นที่มันใหญ่มาก เราจะขอหามุมก่อนนะ ว่าเราจะปลูกต้นไม้ต้นหญ้าอะไรยังไงดี ก็คงจะเป็นจุดนี้แล้วกัน ซึ่งจะเป็นจุดที่ดี นั่นก็คือจุดที่มีตู้ไปรษณีย์ต้องเป็นจุดที่ดีแน่นอน แล้วก็เอามาวางเรียงๆกันตรงนี้เลยค่ะ ได้มาสามดอกสามต้นใช่ปะก็เอามาวางเรียงกันเลย หลังจากนั้นเราก็จะแกะซองทีละซอง เดี๋ยวเราจะขอเริ่มที่ซอง deluxe ก่อนเลยแล้วกันนะคะ Open Seed เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจ อ่ะ อย่างน้อยก็มีแอปเปิลมันเหมือนกับว่าก็ก็มีพืชพันธุ์อะไรต่างๆ นานาเหมือนปกติ เพียงแต่ว่ามันจะได้ชิ้นที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงอะทุกคน คือแบบมันได้หลายดอกอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่จริงๆนะ ถ้าเราไม่ปลูกแต่เราขายเลยเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ก็คงจะขอเก็บไว้เฉพาะต้นอะไรที่มันแปลกประหลาดก็แล้วกัน อย่างเช่นต้นอันนี้ เราจะขอขายแอปเปิลทิ้งนะคะ เพราะเราคิดว่าแอปเปิลมันค่อนข้างที่จะหาง่ายมากเลย เราก็เลยแบบอยากจะเก็บเฉพาะพืชพันธุ์ที่สำคัญสำคัญ ส่วนอะไรที่กินได้ก็กินไปก่อนตอนเนี้ยเหมือนกับเราจะขอเก็บกล้วยเอาไว้ เอาไว้กินนะคะทุกคน เพราะว่าหลังจากเนี้ยเราก็คงจะไม่ได้กินอะไรอีกนานเลยล่ะ ส่วนดอกเดซี่นะคะ เราก็จะขายเหมือนกันได้ สิบสอง บาทก็เอาเหอะ ดอกบลูเบลนะคะ เราก็ขายเช่นกันอ่ะได้ แปด บาท โอ้โห ถูกมากเลย อันนี้จะเป็นซองฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เราจะขอ open ก่อน โอ้โห มันก็จะมีต้นอะไรเนี่ยทุกคน ต้น green bean เหรอ มันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราจะขอวางก่อน ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นตอนมันเติบโตเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้จะต้องขอบคุณเหล่าคุณพี่จาขอบแล้วก็คุณพ่อคริสโตเฟอร์มากๆเลย แล้วรวมถึงคุณป้าลิลลี่ด้วยนะคะ ที่เขาก็ได้มีการมอบดอกมอบต้นอะไรต่างๆ ให้กับเรามาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายในพื้นที่อะไรก็ไม่รู้โล่งๆ น่ากลัวน่ากลัว ฝนก็ตกด้วยน่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเลมอน เลมอนแล้วเดี๋ยวเราปลูกเลมอนสักต้นหนึ่งเอาละกันนะทุกคนเพราะเรารู้สึกว่าเออเราก็ชอบต้นเลมอนอยู่เหมือนกันนะอ่ะปลูกแค่ต้นเดียวก็พอจริงๆเรากินก็ได้นะทุกคนเออเก็บไว้ก็แล้วกันเนาะจะได้แบบประทังชีวิตได้อยู่เป็นซองที่เหมาะที่จะปลูกในฤดู winter ฤดูหนาวประมาณนั้นนะอ๋อนี่จะเป็น snowdrop นะอ่ะเดี๋ยวขอจะปลูกสักต้นหนึ่งดีไหมได้มาสองซองเอาเราก็แกะสองซองโอ้อันนี้จะเป็นต้น holly เดี๋ยวเราจะขอต้น holly มาเรียงตรงนี้ให้มันได้สักประมาณห้าต้นประมาณนี้โอเคตอนนี้ซองพืชต่างๆก็คือหมดเกลี้ยงแล้วนะคะทุกคนก็จะเหลือแค่กล้วยกับเลมอนที่เราจะเก็บเอาไว้กินประทังชีวิตซึ่งไอ้พืชอันเนี้ยที่อยู่ในเมืองมนุษย์หมาป่ามันกินได้ด้วยแหละเออเนี่ยเออแต่เราไม่กินนะเราขอเอามาปลูกมาอะไรอย่างนี้ก่อนเพื่อที่จะได้มีอนาคตที่ดีนะเจริญเติบโตทันที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวจะต้องใช้เงินอะไรประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเราให้นางรีบมาทำก่อนส่วนของอื่นๆพวกนี้เราก็เก็บเอาไว้ก่อนเผื่อจะได้เอาไว้ใช้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันอนาจใจจริงๆมันแบบว่ามันไม่มีตัวเลือกอะไรแล้วอะเราก็อาจจะค่อยขายก็ได้หรือจะขายเลยก็ดีเหมือนกันนะโอ้ยนางปลูกไปปลูกมาตอนนี้ก็คือสภาพนางก็ฉี่แตกแล้วจ้าเนื้อตัวก็เหม็นแล้วหมาก็คือมองหน้าทำไมกลิ่นมันแบบขนาดนี้ว่ามนุษย์แกเป็นช่วงฝนตกด้วยนะคะทุกคนโอ้ยตอนนี้เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะหมาของเราไม่ได้รับการดูแลแหมตัวเองยังจะเอาไม่รอดยังจะไปดูแลหมาอีกนางก็กำลังจะวิ่งหนีไปนะคะทุกคนดูดิ Minnie is running away นะคะนางก็กำลังจะวิ่งหายออกไปจากบ้านเธอจะกลับบ้านในที่สุดแต่การโพสต์การแจ้งเตือนผ่านคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์สามารถช่วยหาเธอเจอได้เร็วขึ้นเราก็เลยแบบอ่ะก่อนอื่นเราต้องหาเงินไปซื้อคอมพิวเตอร์ก่อนหรือไม่ก็หาในโทรศัพท์ก็ได้นะแต่ถึงยังไงตอนนี้หมาหายไปก็ดีเหมือนกันเราจะได้แบบเออเอาตัวเองให้รอดก่อนเนาะอ่ะเราก็ให้กำลังใจนางปลูกไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคนปลูกท่ามกลางสายฝนในระหว่างนางปลูกเราก็จะขายอะไรที่ไม่สำคัญสำคัญออกไปนะคะทุกคนก็เซลไปหมดเลยก็ประมาณสองร้อยห้าสิบโอเคขายเรียบร้อยตอนนี้ก็ได้เงินประมาณสามร้อยแล้วนะคะทุกคนยังมีหน้ามาเซลฟี่อีกเนอะก็จะมีต้นนี้นะคะที่นางก็เริ่มที่จะดีดดิ้งดิ่งขึ้นมาเพื่อที่จะเติบโตนะคะเราก็ยังทำอะไรไม่ได้แต่ว่าสำหรับน้องลินดาของเราก็คือสลบไปแล้วเราต้องทำอะไรกับนางได้บ้างตอนนี้ในเมื่อเราได้มาสามร้อยเราก็คงจะต้องมีการซื้ออะไรสักอย่างให้กับนางได้ใช้อย่างแรกนั่นก็คือเตียงค่ะทุกคนซึ่งเตียงที่จะถูกสุดนะคะก็คงจะเป็นเตียงของหมาป่านี่แหละทุกคนโอ้โหเข้าธีมเลยจ้ะเดี๋ยวเราจะขอมาวางไว้ตรงตู้ไปรษณีย์ดีมานี่นะทุกคนพื้นที่ใหญ่ๆแบบนี้มันคือพื้นที่บ้านของเรานั่นเองซึ่งมีพื้นที่ใหญ่ก็จริงแต่ไม่มีเงินค่ะเหลืออีกเก้าสิบสี่เราคงจะต้องหาโถส้วมให้นางเอ้ามันไม่พอหรือ มันไม่พอนะทุกคน แต่ก็สามารถที่จะใช้อันนี้ได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดู ซึ่งมันจะเป็นพุ่มไม้ประมาณ ห้าสิบห้า บาท จริงๆแล้วพุ่มไม้นี้เราเคยรีวิวไปแวบหนึ่งแล้วนะคะ ที่เราสามารถที่จะเข้าไปวูบได้ไปงีบได้ แล้วก็อาจจะฉี่ได้ด้วยมั้ง ก็มันอยู่ในหมวดโถส้วมอะ เข้ามานอนมาแนบได้ แต่มันก็เป็นการแนบที่แบบหลับไม่ค่อยเต็มอิ่มเหมือนเตียง เราก็เลยแบบเออซื้อเตียงไปทีเดียวเลย ซึ่งไอการที่เข้าไปให้ปุ๋ยเนี่ยมันแปลว่าเหมือนกับเติมปุ๋ยใส่ปุ๋ยโรยปุ๋ยเนี่ย มันก็คือการเข้าไปฉี่ไปอึนั่นแหละค่ะทุกคน เพื่อให้ต้นพุ่มไม้เนี้ยมันแบบเติบโต แต่จริงๆแล้วไม่ได้เติบโต มันเหม็นมันเน่าต่างหากล่ะ แล้วถ้าเราจะเข้าไปนอนในขณะที่มันจะเหม็นอยู่เนี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นเราเราไม่เข้านะ อีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงเราก็ต้องไปโรงเรียนแล้วอะทุกคน เพราะว่าอันนี้คือเราก็ออกมาใช้ชีวิตเป็นชีวิตที่แบบรันทดเริ่มต้นด้วยศูนย์บาทในวัยทีนนะคะทุกคน มันก็เลยทำให้นางจะต้องไปโรงเรียนน่ะ อ่ะตอนนี้สามโมงแล้วนางก็กลับมาที่บ้านสภาพก็คือไม่ไหว เราก็คงจะต้องไม่ใช่แค่การจะต้องมาปลูกผักปลูกหญ้าอะไรแค่นี้แน่นอน เราอยากจะแอบส่องใกล้ๆนะ แต่ก็ไม่ทันซะละ ยังได้อยู่ เดี๋ยวเราจะขอส่องอีกทีว่าการเข้าไปฉี่ของนางนั้นเป็นยังไง ซึ่งก็ดูเหมือนจะเข้าได้ประมาณสี่มุมเลยนะ อ่ะเข้ามาเรียบร้อย นางก็คือจะเข้าไปนั่งยองๆอะไรประมาณนั้นมั้ง นี่คือพยายามมาก พยายามที่จะดูว่าภายในนั้นนางนั่งท่าไหนได้ละ นี่ไง เราแอบเข้ามาดูว่าท่านั่งของนางก็คือประมาณนี้ อ๋อ นางก็นั่งอึประมาณนี้ล่ะ อย่างที่เราคิดไว้อย่างนั้นเลย โอเค อะไรที่ควรเป็นความลับก็ปล่อยให้มันเป็นความลับไปนะ อย่าไปเปิดเผยอะไรมาก ตอนนี้หิวมาก ใช่ ตอนนี้หิวมาก แล้วก็ต้องการที่จะอาบน้ำมาก ก็เลยเดี๋ยวจะขออนุญาตให้นางกินก่อน กินเลมอนก่อน ตรงนี้เป็นหุบเขาลึกลับนะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นมาข้างบน โดยการก็ลองมา travel อะไรอย่างนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าสามารถขึ้นได้ไหมนะ เพราะบางที่มันก็จำกัดแค่ว่ามนุษย์หมาป่าเข้าได้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เอ้า เข้าได้เฉยเลย ทั้งๆที่เราก็เป็นมนุษย์เนี่ยนะ อุ๊ย อันนี้ดูเหมือนกับว่าเราจ้องไว้ตั้งนานตั้งแต่ตอนรีวิวภาคเสริมนี้ละ เราอยากจะมาเก็บพืชพันธุ์อะไรตรงนี้นะ มันดูเหมือนกับมันยังไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ มันยังไม่เบ่งบานพอนะคะ ก็เลยคิดว่าแล้วฉันขึ้นมาทำไมเนี่ย ซึ่งโดยรวมรอบๆตรงนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะทุกคน มันจะเป็นเหมือนกับหนองน้ำอะไรเล็กๆน้อยๆนะ เราก็เลยอยากจะมาหามุมตกปลาตรงนี้ก่อน แต่ก็ไม่สามารถทำได้อีก ฉันทำอะไรได้บ้างตอนเนี้ย เราก็พยายามที่จะหาห้องน้ำสาธารณะนะ แต่ก็ไม่สามารถจริงๆ เราคงจะต้องไปหาพื้นที่ตรงไหนสักที่หนึ่ง ซึ่งอันนี้เราสามารถทำได้ไหม โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว จริงๆไอ้ต้นเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ให้คุณพี่จาขอบหรือว่ามนุษย์หมาป่าทั่วไปมายืนเท่อย่างเดียวได้นะ คือมันสามารถที่จะใช้อะไรต่างๆนานาได้อย่างเช่น ก็คือมาพักผ่อน หรือว่าจะมาล้างมือหรืออะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็น restroom ก็คือใช้ห้องน้ำมาขับถ่าย แต่ไม่สามารถที่จะอาบน้ำได้ เออ เราก็คงจะต้องมานี่นะ คงจะเลือกเป็นอันเนี้ยทุกคน มันก็คงจะแบบเป็นการทำความสะอาด เพื่อที่จะทำให้ไฮยีนอันเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมาได้ ก็คิดว่าน่าจะทำได้นะ อันนี้ก็คือกำลังวิ่งมา วิ่งมาแล้ว นี่เป็นการวิ่ง เราต้องช่วยให้นางวิ่งนะ นางวิ่งเองไม่ได้เพราะตอนนี้เหนื่อยไม่มีอารมณ์จะวิ่ง เราเลยต้องช่วยให้นางวิ่ง โอเค นางก็เข้าไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนรอสักครู่ ก็จะมีของต่างๆที่เราสามารถที่จะมาปิ้งอะไรตรงนี้กินก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้ก็มี energy ค่อนข้างที่จะลดลงเยอะมาก แต่เรายังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างเลย ตอนนี้ก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าให้เราแบบรีบกลับบ้านก่อน เพื่อที่จะไปหาเพื่อนบ้านที่เขามาต้อนรับเรา ก็คือจะมีเพื่อนบ้านมายกเค้กอะไรให้เรา ซึ่งคุณเจเดน่าเขาก็มาอีกแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะอินไว้เพื่อนบ้านนะคะ อุ๊ย ตอนนี้ดูเหมือนกับมินนี่จะ return แล้วจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหนังหน้าหมาก่อนนะ นี่สภาพนางกลับมาแล้ว แต่สภาพก็คือจะค่อนข้างหนาวเหน็บ อ่ะเอาอะไรเดี๋ยวจะต้องพาไปโรงพยาบาลเหรือมึงเนี่ย แต่ก็คงเอาไว้ก่อนนะหมานะ ก็คือนางอยากวิ่งหนีไปเองอะแต่ว่าการจากไปของหมานั้น โอ้ยอย่าพูดเป็นลาง การที่นางวิ่งหนีไปนั้น นางก็จะกลับมาพร้อมกับกล่องของขวัญทุกครั้งเลยนะ เดี๋ยวเราจะขอลองแกะ ซึ่งของในนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเป็นของเล่นหมา ไม่ใช่ของที่จะทำให้เราใช้ได้แบบมีประโยชน์อะนะ แล้วนี่ก็คือเค้กที่เราแบบเออต้องการมาก เราอยากจะ call to meal เลยไหม มันมีทั้งหมดประมาณแปดจาน อ่ะได้อยู่ จริงๆเราจะเก็บไว้กินคนเดียวเรางกไง เอาเดี๋ยวก่อนหมา เดี๋ยวแก ฉันยังไม่ได้กิน มนุษย์ยังไม่ได้กิน แกจะเป็นหมาแกจะมากินไม่ได้ แล้วเราจะกินได้ไหม เราก็ยังพอจะกินได้อยู่นะ กินต่อจากหมา อย่าคิดมาก เราได้เหมือนกับได้ได้ซากฟอสซิลมาเป็นหินแน่ ถ้าขายก็ได้สิบบาท แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ขาย เราก็เอามาตั้งตรงนี้ เราก็เลือกเป็น study ก็ได้นะคะ แล้วเราจะ study ไปเพื่ออะไร เราก็อยากจะขายมากกว่านะ ขายเราได้ตังค์ตั้งสิบบาทเนี่ย เออ ได้สี่สิบเก้าละ จะได้ซื้อตู้อาบน้ำแล้วจ้า ใกล้หรือยัง ก็อยู่ดูเหมือนจะยังไม่ใกล้อีกยาวไกลอยู่ อันนี้เราเราขอ call to meal ก่อนนะ แล้วก็จะมาต้อนรับเพื่อนบ้าน ซึ่งวันนี้ครั้งนี้เพื่อนบ้านเรามาแค่สองคนเองอะ แล้วดังนั้นคุณพี่เจ้าของของเราก็คือไม่ได้มาด้วย ก็เลยแบบอ๋อเสียใจจัง พอรู้ว่าพี่เจ้าของไม่มาเราก็เดินแบบห่อเหี่ยวเลยจ้า แล้วตอนนี้เราก็เชิญเพื่อนบ้านทุกคนให้มากินเค้กนะคะ ซึ่งเดน่าเป็นคนทำนะ เดน่าก็บอกว่าก็เหมือนกับหวังว่าเออเราเนี่ยนะจะชอบเค้กนะ ชอบฟรุตเค้กนะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ชอบอยู่แล้วของฟรีเราชอบอยู่แล้ว ยิ่งสภาพบ้านของเราเป็นแบบนี้ยิ่งชอบเลยของฟรีอ่ะ แล้วเจคนนี้เขาเป็นเพื่อนบ้านด้วยอีกหรือเปล่า ก็ดูเหมือนจะไม่นะ แล้วนางมาทำไม เราอยากจะอาบน้ำให้นางอยู่นะ แต่ก็คงจะไม่สามารถเพราะขนาดตัวเราเองนั้น เรายังไปอาศัยต้นมงคลอาบน้ำเลยเอาจริง ลืมไปว่าก่อนหน้านี้มันจะมีแจ้งเตือนเกี่ยวกับตู้ไปรษณีย์ด้วย ว่ามันจะมีค่าบิล แปดสิบห้า บาท เดี๋ยวก่อน แปดสิบห้า บาทอะไร อย่ามามั่วนะ คือเพิ่งจะมาอยู่บ้าน แล้วดูสภาพ ฉันใช้ค่าน้ำค่าไฟตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวก่อน แล้วมันมาได้ยังไง แต่เดี๋ยวค่อยจ่ายแล้วกัน ตอนนี้ขอซื้อตู้อาบน้ำก่อน ซึ่งยังไม่มีเงินเลย เราก็คงจะต้องหาพืชพันธุ์อะไรต่างๆแถวๆนี้มาเก็บเกี่ยว ซึ่งก็ยังเป็นต้นเดิม จริงๆมีเยอะกว่านี้มากๆนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่ตอนนี้เราสภาพยังไม่ไหว ยังจะต้องเพิ่ม energy แบบกักเก็บเอาไว้เยอะๆ เพื่อที่จะได้ไป หาต้นไม้อื่นๆได้แบบยาวนานได้แบบหาทีเดียวก็ได้มาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยเราเจอกล่องของขวัญอีกจุดหนึ่งแล้วอันนี้เราสามารถที่จะเก็บได้เหมือนกัน มันจะเป็นเหมือน mystery box นะคะ ที่เราจะต้องเก็บ ก็คือถ้าเจอต้องเก็บ เพราะถึงแม้ว่าบางทีมันจะมีแต่ของเล่นหมา แต่มันก็อาจจะได้เจอของที่ล้ำค่าก็ได้นะ เออ ไม่แน่นะ ภาคนี้มันมีอะไรที่ให้ทำแบบเยอะน่าสนใจมาก แล้วก็พืชต่างๆก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เราก็เลยรู้สึกดี โอเค ตอนนี้เดี๋ยวให้นางหยุดก่อน เดี๋ยวให้นางแบบว่าพักการนอนก่อน ก็คือนอนเยอะแล้วพักบ้างนะ ก็คือตื่นมาหาอะไรทำบ้าง ซึ่งแมปเยอะมากอย่างนี้เนี่ย เราก็คงจะต้องให้นางรีบไปเก็บเกี่ยวนะคะ เพราะเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้นางแบบไม่มีอารมณ์ที่จะทำ ไม่มีอารมณ์ที่จะเก็บเกี่ยว แล้วทุกอย่างก็จะพังไปหมด แล้วก็จะเสียเวลาเพิ่มเข้าไปอีก อุ๊ย ตรงนี้จะมีต้นที่แบบเหมือนกับ เออ มัน มันปลูกอยู่แล้วอะ เออ แต่เราก็รู้สึกว่าเรายังทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังเติบโตไม่เพียงพอ มันเหมือนกับมันต้องการน้ำ แต่เราต้องการ energy คือแบบต้องเอา energy ขนาดไหนวะเนี่ย คือมันจะต้องนอนเต็มอิ่มแบบเหมือนกับ แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงเต็มๆเหมือนกับเราทั่วไปเนี่ยนะ เราแบบต้องการที่จะซื้อตู้อาบน้ำไง เราก็เลยแบบเออรีบนิดนึง อ้าวบ๊อบบี้มาอีกแล้ว บ๊อบบี้มาอะไรทั้งหนา ถ้ามาแล้วมีประโยชน์ก็ดีหน่อยนะ แต่ถึงยังไงเราก็คงจะต้องมาโอเคก่อนก็แล้วกัน คือถ้าผู้ชายทักมาเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธยากมากสำหรับเรา ป่านนี้นางคงเดินเหนื่อยมากอะทุกคน เพราะว่านางทำอะไรช้ามากๆเลยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนนะ ว่านางเก็บอะไรได้บ้าง แต่อันนี้เป็น robot อุ้ย สองร้อยแปดสิบห้า น่าจะได้มาจาก Mystery Box อันนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราขายเลยได้สักประมาณ สองร้อยนะ รวมถึงอันเก่าที่มีอยู่แล้วก็ประมาณ อืม สามร้อย โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะขอกลับไปที่บ้านเหมือนเดิม วิ่งมาไกลมากเพื่อที่จะมาเก็บต้นนี้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเก็บได้เพราะหมดอารมณ์ความอยากเก็บซะก่อน โอ้โห แล้วอุตส่าห์วิ่งมา อันนี้ก็คือจะเป็นควันแปลกๆที่จะทำให้รู้สึกหลอนๆนะทุกคน เอ่อ อุ๊ย มีตัวอะไรอ่ะ เอ้ย นี่มันคือตัวอะไรกันนะ มันคือหมาไง สงสัยอะไร แต่ว่าที่ปากนางมีขนสัตว์ด้วยอะ เอ้ย มันคือขนของไอ้สกังหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แต่เราก็คงทำอะไรไม่ได้นะคะ อุ๊ย อันนี้เราเก็บได้ปะ เอ้ย เราเก็บได้ เอ้ย เดี๋ยวเราคงจะต้องรีบกลับมาเก็บก่อน อย่าเพิ่งกลับไปเพิ่ม energy กลับไปนอน ต้องรีบมาเก็บก่อน อันนี้คือน้องหมา เป็นหมาจรที่เราแบบบังเอิญมาเจอแล้วนางก็คาบอะไรมาก็ไม่รู้อะ แล้วมันสามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากเก็บอะ เอาก็สลบกลางทางอีกแล้ว สลบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วเรากลัวว่าจะกลับมาหาอันนี้ไม่เจอ เราก็เลยแบบอ่ะ เดี๋ยวเราจะรีบให้นางมาโอเพน ตื่นก่อน ตื่นก่อน ตอนนี้รีบตื่นก่อน ดูเหมือนกับว่าแถวๆนี้จะมีหมาจรเยอะนะ เมื่อกี้ก็น่าน่ะเดินแวบไปอยู่ทีนึง เออ เดี๋ยวอีกหน่อยเอมินี่ของเราก็คงจะกลายเป็นหมาจรแบบนั้นเช่นกันนะคะทุกคน อันนี้จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานิดนึงว่า อ่ะ มินนี่โดนกระรอกกัด การถูกกระรอกกัดอาจทำให้เกิดอาการป่วยได้ ดังนั้นให้จับตาดูเพื่อนขนยาวของคุณให้ดี เดินมาจะถึงแล้วยังเนี่ย โอ้ย เดินช้ามากเลย แต่สำหรับคุณบ๊อบบี้ของเรานะคะ ที่เป็น Vampires นางก็มาละ แต่มาปุ๊บก็ไม่เห็นเราอยู่บ้าน คือเราก็สลบอยู่ข้างทางริมทางไปเรื่อยๆ ก็ไม่มาเจอเราสักที นางก็เลยกลับไปละ ตอนนี้คือพยายามวิ่งอยู่ใช่ไหม เราเชื่ออย่างนั้น เราเชื่ออย่างนั้น โอ้โห แล้วชาตินี้มันจะถึงไหมวะเนี่ย คงจะฉี่ระหว่างทางแน่นอนนะเอาจริง แต่สภาพแบบนี้เราต้องมารู้ อุ๊ย เดี๋ยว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  เมื่อกี้คือหลอนมาก ตกใจ ตกใจแรงมากทุกคน อะไรที่วิ่งผ่านหน้าเราไป อ้าว นี่ไง นี่ไง แล้วอย่าบอกนะว่าเป็นใครนะ เป็นป้าลิลลี่เหรอ เอ้า ป้าลิลลี่มาตกมันอะไรตอนนี้ แต่ถึงยังไงเราก็คงจะต้องปล่อยป้าเขาไป จะป้าข้างอะไรก็แล้วแต่เลย อย่ามาใกล้เราแล้วกัน กลัว และในที่สุดนางก็เดินมาถึงนะจ๊ะ หลังจากที่รอไปประมาณสิบปี ในที่สุดก็เดินมาถึง มันมีอะไรในนี้นะ มันเหมือนกับเป็นขนนกขนอะไรสักอย่าง อุ๊ย เอ้ย มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดนะเนี่ย แล้วเราทำอะไรได้บ้างอะดูเหมือนจะยังทำอะไรไม่ได้ มันจะต้องมีการสะสมไปเรื่อยๆ มันเป็นขนนก เออ ถ้าขายมันก็ได้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนกับมันน่าจะเป็นอะไรที่ล้ำค่า เราก็คงจะต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ อ้าว มีหมาป่าเมื่อกี้เดินผ่านอีกแล้ว นี่ไง ป้า นี่ป้าใช่ไหม หรือว่าพี่จาขอบ เอ้ย นี่พี่รู้โหเวลนั่นเองอ่ะ นางก็บ้าคลั่งเหมือนกัน อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้มันเป็นพระจันทร์เต็มดวงนี่หว่า เอ้า แล้วเราจะทำอะไรได้ไหม นอกจากวิ่งหนีก็คงจะทำอะไรไม่ได้ ก็คือถ้าเป็นดวงจันทร์เนี่ยนะ ดวงจันทร์เต็มดวงนี่นะคะทุกคน ก็คงจะต้องเจอมนุษย์หมาป่าคลั่งแบบเนี้ยทั้งคืนเลยแหละ ถ้าเราจะตามนางไปได้ไหม เราก็คงจะตามไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เอาใจช่วยนะคะ ขอให้บ้าคลั่งให้ถึงที่สุดเลย สู้ๆนะ สู้ๆนะ อ่ะ ตอนนี้เราให้นางกลับไปที่บ้านได้ละ รีบกลับไป อ่ะ ไหนเดี๋ยวลองวิ่งแข่งกับมนุษย์หมาป่าที่บ้าคลั่งดี ว่าใครจะถึงบ้านก่อนกัน โอ๊ย ตอนนี้คือฉี่แตกระหว่างทาง อีกนิดนึงก็จะถึงบ้านละ แต่ก็คงทนไม่ได้จริงๆ ถ้าเป็นเราก็คงทนไม่ได้นะ อันนี้เราคงจะต้องขอเก็บใส่กระเป๋าก่อน มันยังไม่เน่าใช่ไหม แล้วตอนนี้เราก็ให้นางหลับไหลไปก่อนนะ หลับไหลไปชั่วครู่ อุ๊ยมีกล่อง Mystery Box อีกแล้ว ทำไมเจอบ่อยจังเลย ไอหมาของเรามันไปฆ่ามาจากไหนกันเนี่ย อ่ะ ตอนนี้เปิดเรียบร้อยแล้ว อุ๊ย อันนี้จะเป็นของเล่นหมาว่ะ อาจจะไม่สำคัญกับเราขายทิ้ง เอ๊ะ แต่หมาวิ่งมาขนาดนี้ เราต้องมีความเอ็นดูนะ วิ่งมาขนาดนี้เนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวเราคงจะต้องนี่ไงมีการ train น้องมินนี่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองมา train น้องกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา train ได้ถึงระดับเลเวลสามอะไรสักอย่างเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถทำอะไรสักอย่างกับพุ่มไม้นี้ โดยการ send pet to explore นะคะ ก็คือการที่แบบเหมือนกับพาน้องหมาเนี่ยเข้าไปสืบสอดส่องอะไรในพุ่มไม้นี้ได้ แต่เราก็ต้องฝึกหมาให้ถึงระดับเลเวลสามอย่างที่บอกเนี่ยแหละ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ คงจะต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้ว อี พี หน้ามาเจอกันใหม่นะ บาย